สวัสดีทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Tantan Channel นะคะ วันนี้ป้ามีเมนูพริกชี้ฟ้าดองนะคะ หรือเรียกอีกชื่อก็คือพริกส้มนะคะ ส่วนผสมมีพริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าเป็นล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ มีเกลือป่นค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำพร้อมๆกันนะคะ Hari ini saya ada resipi buat cili jeruk ya. ขั้นตอนแรกเรามาหั่นพริกก่อนนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบนะคะ หาหามีดใบคมๆหั่นนะคะ พริกของเราจะได้ไม่เละนะคะ ระวังมือด้วยนะคะในการหั่นค่ะ พี่ตก ระหว่างที่เราหั่นพริกนะคะ เราต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ป้าลืมบอกนะคะว่าพริกชี้ฟ้าประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ ประมาณสิบเอ่อเราใส่ในตะแกรงตาถี่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเขย่านะคะ ให้เมล็ดออกนะคะ พอเราใส่ในตะแกรงแบบนี้นะคะ เราเขย่าเขย่านะคะ Kita sudah taruh dalam ni, kita goyang-goyang bagi biji dia keluar. เพราะว่าถ้าเมล็ดเยอะเกินไปจะเผ็ดนะคะ ใส่ในตะแกรงตาถี่นะคะ เมล็ดจะได้ร่วงออกข้างล่างนะคะ ถ้ายังติดนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สังเกตไหมนะคะว่าเมล็ดจะออกเกือบหมดนะคะ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดออกมาไปนะคะ ดูนะคะ ข้างใต้นะคะ เมล็ดเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เราใส่ในกะละมังเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำร้อนที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ นี่ air panas yang kita rebus tadi, kita rendam lima belas saat. เราแช่ไว้ประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ ที่ท่วมเลยค่ะ จับเวลาเลยค่ะ สิบห้า วินาทีนะคะ แล้วก็เราคนๆนิดนึงนะคะ อือหือกลิ่นของพริกแสบเข้าจมูกเลยค่ะ เผ็ด แล้วก็ dah cukup lima belas saat. เราเทน้ำทิ้งค่ะ Kita buang air. แล้วก็เราเสด็จให้น้ำออกให้หมดนะคะ ค่ะ เราทิ้งให้เย็นตัวสนิทนะคะ เดี๋ยวเรามาดองกันค่ะ Kita sudah buang air, kita biar cili kita sejuk dulu. พอพริกของเราเย็นตัวลงแล้ว เรามาดองกันค่ะ เราหาขวดโหลแก้วแบบนี้นะคะ เราอย่าใส่ในขวดโหลพลาสติกนะคะ เราใส่พริกค่ะ คนจีนที่มาเลจะนิยมกินพริกดองมากค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ บางสูตรจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าสูตรของป้าจะใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็เราใส่พริกค่ะ เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ใส่เหมือนเดิมนะคะ เท่านี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทีละชั้นทีละชั้นนะคะโรยแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่พริกค่ะ ใส่เกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่พริกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ เราจะใส่น้ำตาลประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ชั้นสุดท้ายก็ใส่น้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ น้ำตาลก็รวมประมาณทั้งหมดก็สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ขยับขยับนิดนึงค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เราใส่ให้เต็มนะคะ ป้าจะกะปริมาณก็ไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆกะเองนะคะ เราใส่ให้เต็มเลยค่ะ Kita taruh cuka bagi penuh, bagi penuh botol. Kita buat, kita taruh dalam botol kaca ya. Kita jangan taruh dalam botol plastik. นี่นะคะ เราดองแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราเขย่าเขย่านิดนึงค่ะ Kita goyang-goyang sikit. เราจะดองประมาณสองวันนะคะ พอครบสองวันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เราดองข้างนอกนะคะ ไม่ต้องไปแช่ในตู้เย็นนะคะ Letak kat luar, tak payah letak dalam peti ya. พริกดองของเราก็ครบสองวันแล้วนะคะ พร้อมทานได้แล้วค่ะ พอเราดองครบสองวันแล้ว เพื่อนๆจะเก็บในตู้เย็นหรือว่าเก็บข้างนอกก็ได้นะคะ และถ้าใครยังไม่เคยทำพริกดองหรือว่าพริกส้มนะคะ ลองทำสูตรของป้าได้นะคะ คนจีนมาเลจะนิยมทานมากนะคะ พริกดองนะคะ บางทีในขนมหวานก็ชอบทานคู่กันนะคะ ฝากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Tantan Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ คลิปนี้เราขอลาเพียงเท่านี้นะคะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ